พอมองจากภาพเศรษฐกิจโลกแบบนี้คุณน้ำ คือแง่ของการลงทุนของเราเนี่ยกลยุทธ์นี่เรามองยังไงคะว่าเวลาที่เราจะเลือกเนี่ยไอ้ปัจจัยต่างๆเนี่ยมันมีผลยังไงบ้างในตัว Prime Street ที่มอง
อย่างแรกเลยคือเราเป็นกองทุนที่ลงทุนใน private asset นะพี่ private equity เพราะนั้น
ค่ะ
macro เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่มาเกี่ยวข้อง แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งหมดเหมือนกองทุนที่เป็น
อืม
listed firm หรือว่ากองทุนที่เป็น macro investment เนอะ เราจะต้องโฟกัสไปยัง micro ด้วย
ค่ะ
ในตัว operating ของธุรกิจนั้นๆ
อืม
มันก็จะเป็นเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างจะ blend กัน ลองยกตัวอย่างง่ายก็คือสมมติกิจการกิจการนึงจะ success นะครับ การ success หรือการสร้าง return ของเขาเนี่ยมันเป็นผลที่เกิดขึ้นจาก operating แปลว่าทุก investment ที่เราลงทุนเนี่ยเราต้องเข้าใจถึง operating การเข้าใจ operating มันมีข้อดี
อืม
สอง อย่าง
ค่ะ
หลักๆเลย แน่นอนว่าพอเราลงทุนใน private asset ที่ไม่มีสภาพคล่อง เราต้องอยู่ไปกับมันยาว ต้องเติบโตไปกับมันเนี่ย
ค่ะ
การที่เราเข้าใจ operating แปลว่าเราประเมินได้ว่ากิจการไหนมีโอกาสในการเติบโตใช่ไหมครับ มันเป็นอีกด้านของเหรียญ พอเรารู้ว่ากิจการไหนจะเติบโตเนี่ย อีกด้านหนึ่งคือเราสามารถเข้าใจว่าแล้วความเสี่ยงมันคืออะไร แต่ว่าในในมุมหนึ่งคือเรา manage operating risk และช่วย enhance growth ให้เขา ถ้าเกิดเราทำสองอย่างนี้ได้
ค่ะ
financial return มันเป็นมันเป็น by product ที่จะตามมาไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับนั้นในการลงทุนใน
อืม
private asset เนี่ย operating สำคัญไม่ได้แพ้ macro เลย
ค่ะ
macro อาจจะเกี่ยวข้องอย่างที่คุณหนุ่มบอกไป อัตราดอกเบี้ยที่ที่ควรจะลดลง เพราะว่าตอนนี้เรารู้ว่ามันเป็น inverted yield curve เนาะ ถ้าเกิดจะ normalize inverted yield curve มันก็ either front end ลดลง
ค่ะ
หรือว่า long end เพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย private asset หรือหรือ private firm ทั้งหลายเนี่ยพอมันมีต้นทุนทางการ operate ที่มันแพง การเติบโต funding การใช้ resource ทางการเงินก็อาจจะไม่ได้คล่องตัวมาก ช่วงในอนาคต ความเป็นไปได้ที่เขาจะโตเร็วขึ้นก็มีเพราะต้นทุนทางการเงินในการทำธุรกิจเขาลดลงอันนี้เป็น macro ที่เข้ามาเกี่ยวข้องละ
อืม ค่ะ
หรือในช่วง ไม่กี่ปีที่ผ่านมาช่วงโควิดแล้วก็ช่วง high inflation พอเป็นช่วงโควิดเนี่ย investor ก็ rush เข้าไปในการลงทุนใน private asset เยอะ เพราะว่ารู้ว่าเอ้ยมันต้องมีการ work from home
อืม
เอ่อ healthcare มันก็ต้องเติบโตเพราะต้องการหาวัคซีน
ค่ะ
นั้นมูลค่าของการลงทุนมูลค่าของ valuation ของกิจการที่เป็น private company ที่ดีๆ หลาย ๆ อัน as a ภาพรวมเนี่ยมัน inflate มันโตขึ้นเยอะ
ค่ะ
เพราะในช่วงเนี้ยที่เราได้ launch กองทุนตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้แล้วก็ในระยะข้างหน้าเนี่ย มูลค่าของ deal valuation ของกิจการที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ย โดยภาพรวมเนี่ยมันปรับลดลงมันไม่มันมันไม่มันไม่ crazy เท่ากับช่วงโควิดที่คนพยายามจะลงทุนใน private asset เยอะขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นข้อดีของเราคือเราได้ asset ที่ราคาถูกลง
ค่ะ
asset เราในภาพ macro มีโอกาสเติบโตได้ง่ายขึ้น เพราะว่าต้นทุนทางการ operate ในเชิงของ cost of funding เขาลดลง
อืม
แต่แน่นอน มันก็ต้องมีมุม operating เราต้องเข้าใจด้วยว่า product เขาคืออะไร service เขาคืออะไร operating ไหนที่เขาสามารถ enhance ให้มันมี margin ที่ดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเป็นภาพ blend ทั้งสองอย่าง แต่ถ้าเกิดที่พี่เนาถามในเชิงของแล้วเราจะโฟกัสอะไร
ค่ะ
หรือว่า sector ไหนนะครับ
อืม
sector ที่สำคัญที่เราอยากจะโฟกัสแน่นอนว่ามันก็จะมีธีมที่กองทุนเราเลือกนะครับ แต่สอง sector หลักที่ที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมก็คือ sector energy กับ healthcare
อืม
เพราะว่าสอง sector นี้เป็น sector ที่มี expenditure ในระดับ global เนี่ยค่อนข้างจะใหญ่ เป็นสอง sector ที่ใหญ่ที่สุดเลยด้วยซ้ำในเชิงของ
ค่ะ ค่ะ
expense
อืม
สองอันนี้รวมกันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า say ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ global expense นะครับ แล้วมันเป็น sector ที่เทคโนโลยียังไม่ได้เข้ามา enhance ธุรกิจ
อืม
เยอะนัก healthcare คนเริ่มทำ telemed กันละ หรือการคิดค้นยา ก็มีการพัฒนาขึ้นหลังจากมียารักษาโรคโควิด แต่ว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้เข้ามา play in ใน sector นั้นๆ แบบ
ไม่ได้ disrupt หายไป
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะนั้น
อา
เทคโนโลยีที่มัน enhance ขึ้นในระยะข้างหน้าเนี่ยมันจะช่วยให้ healthcare และ
ค่ะ
energy เนี่ย grow ได้เร็วเมื่อเทียบกับ sector อื่นนะครับ
อื ม
energy แน่นอนเราพูดกันถึง net zero carbon เนาะ
ค่ะ
การที่คนจะมี net zero carbon ได้ เทคโนโลยีต้องมาช่วยในเชิงของการ implement และการหา success ของ ของ alternative energy ที่ที่ roll out ในเชิง massive เพราะว่าสมมติทุกวันนี้เราพูดถึงเรื่อง การผลิต energy แบบ clean เนี่ย แต่ว่า source ของการผลิต energy ทุกวันนี้ clean energy มันมีอยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของการผลิต energy ทั้งหมด
อืม
มันยังมีอีกเยอะมากกว่าที่เราจะ offset ให้เกิด net zero ได้ net zero carbon ได้นะครับนั่นก็เป็นสอง sector หลักที่ที่เราน่าจะโฟกัส among sector อื่นที่อยู่ใน
อื ม
concept หรือว่าธีมที่เราจะลงทุน ซึ่งเราก็จะโฟกัสเนี่ยอย่างที่บอกไปเลย healthcare energy นะแต่เราก็มีโฟกัสเรื่อง
อือฮึ
society lifestyle อะไรก็ตามที่ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น
อืม
แล้วก็ disrupted technology ด้วย อะไรที่มันเป็น deep tech ที่ช่วย enhance global quality หรือว่า global efficiency เนี่ยเราก็ลงทุน
อืม อือฮึ
ครับแต่ว่าแน่นอนว่าในแต่ละปีมันก็จะมี
อืม
sector ที่เราโฟกัส ขยับนิดๆหน่อยๆแตกต่างกันไป
อืมค่ะคือฟังง่ายๆก็คือเราไปเจาะที่โมเดลธุรกิจเขาเลย
ครับ แน่นอน
อ่าเราไม่ได้บอกว่าเอ่อเศรษฐกิจขึ้นเศรษฐกิจลงหรือว่าสงครามขึ้นสงครามลงซึ่งอันนั้นเราตามไม่ไหวแต่เราเจาะที่โมเดลเขาว่าเฮ้ยโมเดลเขาเนี่ย
ใช่ ตามไม่ไหวก็พูดถูก
ใช่ไหมคะโมเดลของเขาเนี่ยมันเป็นโมเดลที่มันสร้างการเติบโตได้จริงๆแล้วก็ทำกำไรได้จริงๆแล้วก็มันมีการ
<laughs> ใช่ครับ
spend ก็คือมีการใช้จ่ายสำหรับในธุรกิจนั้นจริงๆ
ใช่
ถูกไหมคะหรือว่าเทคโนโลยีมาก็ไม่ได้ทุบทำลายทำให้ธุรกิจนั้นหายไปแต่เทคโนโลยีกลับจะทำให้เขาเนี่ยโตเร็วมากยิ่งกว่าเดิม
อาใช่
อ่าสองอันนี้พลังงานกับเรื่องของสุขภาพเออเรามอง
ใช่ครับ
trend แบบนั้นเลย
ใช่ๆ
อืมค่ะ
ครับ
ทีนี้พอไปถึงในการเลือกอ่าถามคุณหนุ่มแล้วกันเวลาที่เราเลือกธุรกิจเนี่ยเราต้องไปดูไหมคะว่าเอ๊ะเราหาจากตรงไหนดีหาจากโซนที่คุณหนุ่มพูดเมื่อสักครู่หรือเปล่าที่แบบว่าอ่าอินเดียโตจีนยังโตอยู่แต่อเมริกาก็อาจจะยังมีบริษัทที่มัน mature แล้วก็คือแบบ มั่นคงแล้วล่ะยังไงลงทุนไปก็ได้หรือเราจะแสวงหาเฉพาะธุรกิจที่มันมีการเติบโตเท่านั้นคะคุณหนุ่มเวลาลงลึกจริงๆนี่ทำไงคะ
ครับ ครับ ในเชิงของการสรรหาตัวบริษัทเป้าหมายนะครับที่ดูแล้วเราน่าจะไปลงทุนหรือไปพิจารณาเรื่องการลงทุนเนี่ยอย่างที่คุณน้ำพูดก็คือว่ามันต้องดูที่ตัวบริษัทเองนะครับถ้าบริษัทเองเนี่ยตัวมันดีนะครับ
อืม อืม
operation มันดีนะครับเรื่องของตัว
อืม
fundamental หรือพื้นฐานเนี่ยมันดีนะครับของเขาดีเนี่ยอันเนี้ย
อืม อือฮึ ฐานะการเงินจะตามมา
อ่ะใช่ครับเรื่อง financial เรื่องของการเงินเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ที่ตามมา
อ่าการทำกำไรรายได้ ค่ะอา
แต่สิ่งที่ผมเชื่อว่ามันจะช่วยทำให้ โอกาสหรือว่า chance ที่เราจะชนะ แล้วก็เป็นการทำให้เกิดการลงทุนเนี่ยที่มันสร้างผลกำไรได้เนี่ยนะครับ เรื่องของการดูภาพแมกโครเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมตรงนี้ มันก็อาจจะทำให้โอกาสตรงนี้มันดีขึ้นยกตัวอย่างเช่น
อืม
ถ้าสมมติมีเรื่องของตัวสงครามนะครับอย่าง รัสเซียยูเครนเนี่ยครับ มันก็ทำให้เรารู้ว่าเออการลงทุนเราไม่ควรจะไปดู ในย่านนั้น
อืม
นะครับเราควรจะไปดูในประเทศที่เขาอาจจะ
ไม่เสี่ยงแบบนั้น
ไม่ได้มีความเสี่ยง
ค่ะ
จากภาวะสงครามหรือว่าไม่ได้เป็นผู้รับผลกระทบโดยตรง
ค่ะ อา
นะครับจาก conflict หรือว่าจาก political tension เรื่องของ การสู้รบทางฝั่งไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองหรือว่าเป็นการสู้รบจริงๆเนี่ยโดยตรงนะครับ
อือฮึ
อันนี้ก็ก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราต้องเอามาพิจารณาด้วยนะครับเพื่อให้นอกเหนือจากพื้นปัจจัยพื้นฐานที่มันดีอยู่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เรื่องของแวดล้อมเองก็ช่วย ส่งเสริม ให้ปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้มันชายมันส่องมันส่องแสงออกมาได้
อืมค่ะ
นะครับ
แล้วการการเลือกธุรกิจนี่ก็คือพอเราใช้แมคโครอะในการสกรีนระดับหนึ่งเนี่ย
ครับ
พอเจาะลงไปจริงๆเนี่ยขั้นตอนมันทำยังไงคะขั้นตอนในการเลือกนี่เราเราดูจากอะไรบ้างคะสำหรับบริษัทนั้นถ้าเป็น ดูเป็นรายๆเลยอย่างเงี้ยดูรายๆรายการอย่างเงี้ยเราดูไงคะ
ครับ โดยปกติเนี่ยทางเราก็จะมีตัวที่เป็นเหมือน screening criteria นะครับเราจะมีเหมือนเป็น
ค่ะ
list
อา
ของสิ่งที่ทางเราเนี่ยจะต้องดูนะครับถ้าเป็นภาษาที่คนในแวดวงพูดกันก็คือการเข้าไปทำ due diligence นะครับไปไปตรวจสอบสถานะของกิจการนะครับมันก็จะดูตั้งแต่ว่าเจ้าของเป็นยังไง
อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับธุรกิจเนี่ยตัวสินค้าเขาหรือบริการเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับในเชิงของตัว strategy หรือว่า direction นะครับกลยุทธ์ของเขาทิศทางของเขาที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับจะโตธุรกิจไปข้างหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
ทีมเขาดีไหม
อืม
นะครับเรื่องของตัว ตลาดนะครับ การยอมรับของตลาดตรงนี้เนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน size of market ตลาดที่เขาจะสามารถเอาสินค้าบริการเขาเนี่ยไปตอบโจทย์ได้เนี่ย มันมากน้อยแค่ไหน
อืม
นะครับ
ค่ะ
และมันจำเป็นไหมตลาดมองเรื่องของตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่
อืม
สิ่งที่มาประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ไปนะครับ
อืม
รวมถึงเรื่องของตัวการใช้เทคโนโลยีนะครับเข้ามา ในในเพื่อที่จะช่วยให้ธุรกิจของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะ run ได้แบบ
อืม
ราบรื่นแล้วก็ smooth ขึ้น
อือฮึ อืม
นะอย่างที่คุณน้ำพูดธุรกิจอ่ะบางบางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เอาเทคโนโลยีเพื่อที่จะเข้ามาทดแทนทุกอย่าง แต่ เจ้าของที่ฉลาดหรือว่าเจ้าของที่มีวิสัยทัศน์เนี่ยก็จะนำเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยมาเพื่อที่จะส่งเสริม
อืม
นะครับเป็นเหมือน enabler เป็นทำเป็นตัวที่ทำให้สิ่งต่างๆ ของธุรกิจเขาเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้
ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็จะมีปัจจัยอื่นๆ ก็จะเป็นเรื่องของการเงิน แต่การเงินเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ละเอาทุกอย่างเนี่ยมาแล้วก็มาวิเคราะห์ออกมาตีออกเป็นการเงินว่าสุดท้ายแล้วเราเชื่อว่าบริษัทเนี่ยจะสามารถเติบโตได้ด้วยอัตราการเติบโตเท่าไหร่
ค่ะ อืม อืม อืม
สร้างรายได้เท่าไหร่กำไรเท่าไหร่
อืมถามคุณน้ำนิดนึงค่ะเวลาที่เราจะ pick up เลือกขึ้นมาว่าเป็นบริษัทอะไรเนี่ยเราเรามีวิธีการยังไงแล้วก็เวลาที่ต้องไป
ครับ
due diligence คือไปตรวจสอบงบการเงินทั้งหมดเข้าไปพูดง่ายๆเข้าไปดูเขาทั้งหมดอะหลังบ้านเงี้ยทีมเรามันอาจจะต้องเยอะพอสมควรแล้วก็คือความเชี่ยวชาญก็ต้องมีพอสมควรเราทำยังไงคะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดเล่ามันมันทำได้ยาวแหละ แต่ว่าถ้าเกิดจะจะสรุปเป็นเป็น
อืม
key checklist ที่เราจำเป็นต้องทำจริงๆเนี่ย เอ่อ เราแบ่งเป็น สาม ข้อแล้วกัน
ค่ะ
อันที่ หนึ่ง อย่างที่เล่าให้พี่เนาฟังไปช่วงแรกคือเราต้องเข้าใจ operating
อา
แปลว่าถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ operating เนี่ยเราไม่ลงทุนเพราะ
ค่ะ
operating สำคัญมาก operating สะท้อนถึงโอกาสในการโต
อืม
แล้วก็ความเสี่ยงของสินทรัพย์ที่เราลงทุน แปลว่าถ้าเกิดเรา manage ความเสี่ยง enhance การโตได้เนี่ย เราสร้าง alpha
ค่ะ
ของการลงทุนได้
อะฮะ
แปลว่าทุก asset ทุก single asset ที่เราลงทุนเนี่ยเรามีความสามารถหรือ potential ที่จะสร้าง alpha ให้พอร์ตได้ เพราะฉะนั้นภาพรวมของพอร์ตความเสี่ยงก็ลดลง โอกาสเติบโตก็สูงขึ้น based on operating
ค่ะ
อันที่ สอง เลยคือมูลค่าที่เราลงทุน
อืม
แน่นอนกิจการดีๆในโลกมันมีเยอะ
อืม
กิจการไม่ดีก็มีใช่ แต่ว่ากิจการดีๆแน่นอนมันก็มี แต่ถ้าเกิดว่า เราลงทุนในสินทรัพย์ที่มูลค่ามันแพงเกินไป ถ้าจะยกตัวอย่างแบบง่ายๆครับเหมือนเราซื้อที่ดินกลางเมือง มูลค่าทาง economic ดีมากเลย แต่ถ้าเราจ่ายแพงไปโอกาสกำไรเราก็ต่ำเนาะ ก็เป็นเรื่องปกติก็คือเรื่องมูลค่าของการลงทุน
อืม
เราซื้อที่ดินที่อยู่นอกเมืองไกลๆมาก แต่ซื้อถูกมาก โอกาสกำไรก็อาจจะสูงก็ได้ เพราะนั้นนอกจาก operating แล้วเนี่ย valuation ที่เราลงทุนเนี่ยก็สำคัญ หลายๆคนบอกว่า ความเสี่ยงคืออะไร บางคนบอกความเสี่ยงคือความผันผวนใช่ไหมฮะ แต่ความเสี่ยงจริงๆของเราคือคือ capital ที่เราลงทุนไป ถ้าเกิดมันไม่
อืม
yield result ที่เราต้องการเนี่ย นั่นแหละคือสิ่งที่เราอาจจะ loss ได้ เพราะนั้นเราก็ต้อง limit capital ที่เราลงตรงลงไปต่อ deal เพื่อโอกาสที่จะได้ return ที่ดีขึ้น
อือฮึ
ยิ่งมูลค่าบริษัท เราได้ discount มากเท่าไหร่ โอกาสสร้าง excess return ก็สูงขึ้น
อืม
อันที่สาม พอเราลงทุนใน private asset บริษัทที่มี business model ดีๆ operating ดีๆ แต่กว่าจะโตไปจนถึงสมมุติ ไอ พี โอ เนี่ยครับ เส้นทางมันยาว founder เราต้องประเมินเขาให้ได้ว่าเขามี commitment มากน้อยแค่ไหน เขามีความสามารถ
อืม
ในการตัดสินใจในแต่ละครั้งดีแค่ไหน กว่าบริษัทจะไปโตเนี่ยมันต้องผ่าน decision making
คือดูผู้บริหาร
ใช่เราจะเราจะไม่เคยลงทุนผ่าน
อืม
spreadsheet
ค่ะ
หรือผ่าน business model เราต้องได้เจอ
อืม
ในระดับที่เราพอใจ
อือฮึ
แน่นอนหลาย ๆ คนก็บอกว่าประเมินบุคประมาณคนประเมินยากมาก
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมครับแต่เราก็ต้องพยายามประเมินให้ได้ ไม่มากก็น้อย
ก็ต้องคุยหลายครั้งเลย
ต้องคุย
อืม
คุยทั้ง on a office setup ทำงานทำการจริงจัง
ค่ะ
คุยทั้งนอกเวลางาน เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดเราเข้าใจคนที่มี ambition คนที่มีเป้าหมายชีวิต เขาจะมีการ spend time นอกเวลางานอย่างมีประสิทธิภาพ
อื้อฮือ
อันนั้นเป็นอีกหนึ่ง way ที่เราใช้ดูว่า เอ้ย outside office เราไป mingle กัน เราไปกินข้าวกัน เราไปทำความรู้จักเขาเนี่ย เขาทำอะไรในชีวิตประจำวัน ถ้ามันสะท้อนถึงว่าเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม
เขา spend เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เขาเนี่ย เราพอจะประเมินได้ดีกว่าคนที่ on the surface ดี แต่ว่าพอถึงเวลานอกเวลาทำงาน เขาอาจจะไม่ได้มี commitment ที่อยู่และตายด้วยด้วยธุรกิจของเขา มันก็เป็นอีก way หนึ่งที่เราต้องต้องประเมินให้ได้ว่า
อืม
เพราะเรากำลังจะเอาเงินไปให้ founder คนนั้นดูแล เราก็ต้องประเมินว่าเขาจะดูแลเงินเราอย่างมีประสิทธิภาพจริงๆ
อืมอืม
อันนี้ก็จะอาจจะเป็น สามหัวข้อหลัก
อืม
แต่แน่นอนว่าภายใต้แต่ละหัวข้อมันก็มีรากอีกเยอะที่เราจะต้องประเมิน
อืม
ต้องมีทีม ตัวเราเองก็ต้องมีความเข้าใจพอที่เราจะสามารถตัดสินใจได้ เพราะฉะนั้นมันก็การลงทุนใน private asset มันเป็นมันไม่ได้มันเป็น
ค่ะ
long term game แหละ มันก็ต้อง
ค่ะ
invest เวลาในการก่อนจะเข้าไปลงทุนค่อนข้างจะเยอะ
อืม ค่ะ เพราะอันนี้คือเราลงทุนแบบโฟกัสเลยนะ
ใช่ใช่
คือถ้าเราลงทุนแบบทั่ว ๆ ไปเนี่ย ก็คือต้องเอาปัจจัยที่มันเป็น current เข้ามา
ใช่
ซึ่งอันนั้นปวดหัวแย่เลย
ใช่
คือมันก็จะแบบว่าเหวี่ยงไปเรื่อยๆแต่นี่คือเราโฟกัสว่า
ถูกครับ
เฮ้ย เราลงทุนกัน long term เลยนะ
ใช่
ถ้าดีก็คือดีเลย ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องดูให้แบบลงลึกมาก ๆ เพราะมันอยู่กันยาว
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
เออ
macro variable มันมีเยอะมาก อย่างที่พี่เนาทราบ
ใช่คือมันจะปวดหัวเลย
ใช่แล้วแต่
ก็อา อาจจะกล้า ไม่กล้าลงทุนเลยก็ได้
แล้วแต่ละ variable
อืม
ความสัมพันธ์มันก็ไม่ linear เพราะฉะนั้นเกิดขึ้นอย่างหนึ่ง
ใช่ๆ
unemployment เกิดขึ้นเยอะ เกิดขึ้นน้อย
เออ
พี เอ็ม ไอ สูงต่ำเนี่ย มันไม่ได้สะท้อนมายังไมโครของตัวกิจการเหมือนกัน
ค่ะ อืมอืม
ในเพราะฉะนั้น variable ในเมื่อไม่ linear ปุ๊บเนี่ย สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยอาจจะสำคัญกว่า ที่เราต้องโฟกัสก็คือ operating ของกิจการนั้น
อือฮึ ค่ะ อ่า พูดให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือเราพยายามหาผู้ชนะ คือในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ย อะ ได้รับผลกระทบจาก Macro เนี่ย ก็อาจจะได้เท่ากัน แต่ว่ามันอยู่ที่ฝีมือผู้บริหารด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ่าอยู่ที่โมเดลธุรกิจ เมื่อสักครู่คุณน้ำพูดถึงการสรรหาร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
อะ อัน อันนี้อันนี้เห็นชัดมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ก็คืออันที่ หนึ่ง ก็คือไปดูเรื่องของ operating เขา
ใช่ครับ
ว่ามันโอเคพอหรือเปล่า
ใช่
อ๋อ อันนี้คือลงลึกเลยนะเนี่ย แล้วก็ตอนนี้คือเป็น
ใช่
trend ที่ทุกคนที่ อะ พูดง่าย ๆ คนที่แบบว่าเขาต้องการการบริหารที่ดูว่าได้ผลตอบแทนที่กำจัดความเสี่ยงทิ้งเนี่ย
อือฮึ
ก็จะเป็น trend นี้เลย
ใช่
อืม
ถ้าเกิดมองในเชิงของการ struct construct portfolio อะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่ามันก็มี macro เนอะเช่นมีความเสี่ยงที่เรา
อืม
Diversify ได้ใช่ไหมการที่เราลงทุนมีปริมาณธุรกิจ ในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ diversify ความเสี่ยงออกไปได้ระดับหนึ่งแต่มันก็จะมีความเสี่ยงหลาย ๆ อย่างที่ที่เป็น market risk อาจจะ diversify ไม่ได้ แต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เราช่วย diversify คือเราเข้าใจถึง operating level ของกิจการนั้น ๆ เพื่อทำให้การ set up portfolio ของเราเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่ต่ำหลาย
อืม
ๆ คนจะบอกว่า
อืม
private equity ความเสี่ยงสูง return สูง แต่จริง ๆ แล้วถ้าเกิดเราเข้าใจ operating ของของ asset นั้น ๆ เนี่ย return สูงความเสี่ยงต่ำมันก็ทำได้ เพราะฉะนั้นการหา
อืม
บริษัทที่ดี ๆ ที่เราไปลงทุนเนี่ยอย่างที่บอก financial return มันเป็น end result เกิดจาก operating แต่การจะหาบริษัทที่
ค่ะ
operating ดี ๆ ได้เนี่ย deal pipeline เราก็ต้องดีด้วย เพราะฉะนั้นเราก็
อือฮึ
invest เวลาค่อนข้างจะเยอะไม่ใช่แค่การคัดเลือกบริษัท แต่การสร้าง
ค่ะ
ecosystem ของการที่มี deal pipeline ดี ๆ ทั่วโลก
อา
นะครับ
ค่ะแล้วปกติเวลาคัดเนี่ยคุณหนุ่มเราเราเข้าไปเลือกเนี่ยคือต้องเป็นระดับแถวหนึ่งแถวสองแถวสามก็คือในอุตสาหกรรมเดียวกันอ่าสมมุติเรายกตัวอย่างอะ เอ่อ Big Tech ที่ในอเมริกาเขาก็อาจจะมีแถวสองแถวสามที่ valuation ยังลงทุนได้เอ่อเรื่องของเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นกับเรื่องการทำธุรกิจเขาก็ดูไม่ได้ด้อยกว่ากันแต่คนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะที่เป็นแถวหนึ่งดูมันมั่นคงกว่าแล้ววิธีการเลือกนี่เราเลือกยังไงคะ
ครับ โอเค ในภาษาของที่ทาง Prime Street Capital ใช้อะนะครับ เราจะมองเป็นเป็นสาม tier สามชั้น ก็คืออย่างที่พี่น้องพูดนะครับ
อืม
แถว หนึ่ง แถว สอง แถว สาม แต่ในความหมายแถว หนึ่ง แถว สอง แถว สาม ของทางเราเนี่ย คือเรามองว่าแถวหนึ่งเนี่ยคือดีลที่เป็นดีลที่ดีจริงๆนะครับ เป็นบริษัทเป้าหมายที่ดีจริงๆ
อืม
แล้วก็ไม่ได้เปิดให้นักลงทุนหรือกองทุนทั่วๆไปเนี่ยสามารถจะเข้าไปได้ด้วยนะครับ การจะเข้าไปถึงตรงนี้เนี่ยคุณต้องคุณต้องมีคนที่คุณรู้จัก
อืม
คุณต้องมี network ถึงจะเข้าไปถึงบริษัทเป้าหมายตรงนี้เนี่ยได้นะครับ อันนี้คือดีลที่ดีที่อยู่บนเหมือน top ของพีระมิด
อือฮึ
บนยอดพีระมิดที่จะมีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยสูง สาเหตุก็เพราะว่าอย่างที่คุณน้ำบอกครับ มันมีทุกองค์ประกอบ
อืม
นะครับที่จะทำให้บริษัทนี้เป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จ โอกาสในประสบความสำเร็จในสูง ผู้ก่อตั้งดี มีความรู้ในอุตสาหกรรมนะครับ มีทีมที่ดี
ค่ะ
มี operation ที่ดี Product Service สินค้าบริการเนี่ยตอบโจทย์ตลาดนะครับ แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมมีคนที่ เป็นผู้สนับสนุนเนี่ยที่ดีนะครับ นี่คือแถวหนึ่ง แถวสองเนี่ยเป็นส่วนของตัวที่เป็นเราเรียกว่ากลางพีระมิดนะครับ
อืม
มันจะเยอะขึ้น
ค่ะ
ยอดเนี่ยจะเล็ก
อือฮึ
กลางเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แถวสองเนี่ยก็คือโอเค ในเชิงของการเปิดสู่นักลงทุนทั่วไปก็จะมีมากขึ้น นะฮะ แต่แน่นอนว่าคุณภาพของบริษัทเป้าหมายเหล่านี้ ในมุมมองของเราก็คือจะลดลง
อืม
นะครับ โอกาสที่จะสำเร็จแล้วก็จะล้มเหลวอาจจะอยู่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เป็นบริษัทที่องค์ประกอบที่จะทำให้เกิดความสำเร็จตรงนี้เนี่ย มันอาจจะมีรูโหว่มันไม่ได้ครบในทุกๆองค์ประกอบที่เราต้องการนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แถวสามอันนี้คือฐานพีระมิดละ กว้างเลยนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับ
อือฮึ
ก็จะเป็น ดีลหรือบริษัทเป้าหมายเนี่ยที่เราอาจจะพบเห็นได้ทั่วไปในตลาด เพราะว่าเจ้าของคือเขาเขาเดินสายไงครับ
อ๋ อ๋อ
เนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยก็คือเอาพูดง่ายๆคือไม่ได้เนื้อหอมขนาดนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเดินสาย
อืม
ที่จะ
อันนี้เปิดรับเงินทุน
พบปะ ถูกต้องครับเดินเดินขายของเดินขายตัวที่เป็นโอกาสในการลงทุนเนี่ยให้กับนักลงทุนทั่วไป ซึ่งแน่นอนครับว่าอะไรที่เป็นของอย่างเนี้ยโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเทียบกับที่จะประสบความล้มเหลวอย่างหลังก็จะเยอะกว่านะครับแล้วก็ในเชิงขององค์ประกอบที่เป็นส่วนส่วนประกอบต่างๆของธุรกิจมันก็จะมีรูโหว่เต็มไปหมดเลย
อืม
ที่เราเนี่ยจะจะมองเห็นได้นะครับเพราะฉะนั้นแชนที่จะโอกาสที่จะล้มเหลวก็จะมีสูง
อือฮึ
นะครับดังนั้นถ้าเกิดตอบคำถามพี่นาว่าแถวหนึ่งแถวสองแถวสามตรงนี้เนี่ยเรามองยังไงถ้าพูดตรงๆคือเรามองเฉพาะแถวหนึ่ง
อ๋อ
ผ่านผ่านอะไรครับผ่าน
ค่ะ
network ผ่านตัว connection หรือว่าผ่านเรื่องของ
ค่ะ
สิ่งที่เรามี
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นจากทีมของฝั่ง ไอ บี ของเราเป็นทีมของฝั่ง
ค่ะ
Consulting ของเราเพราะไอ
อืม
บี Consult เนี่ยเขาก็มีลูกค้าในส่วนของเขาถูกไหมครับ
อือฮึ
ลูกค้าเนี่ยบางทีเขาเจออะไรที่เป็น opportunity เขาสามารถแนะนำเราได้
อืม
ว่าเอ๊ะเขารู้จักกับบริษัทนี้ที่เป็นบริษัทที่ดีเป็นบริษัทเป้าหมายที่ดี
อือฮึ
เราสนใจหรือเปล่าเราก็ค่อยมาดูองค์ประกอบตรงนั้น
อืม
ถ้ามันใช่มันก็จะอยู่ที่ top ของพีระมิดเป็นแถวหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
อีกข้อหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะจัดตั้งกองทุนตรงนี้ขึ้นมานะครับเราเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปีในการที่จะสร้าง network ตรงนี้
อืม
นะครับเป็น network ที่เรามีกับคนที่เป็น Fund Manager ผู้บริหารจัดการกองทุนนะครับในภูมิภาคต่างๆนะครับอย่างในลาตินอเมริกาอย่างในอเมริกาซึ่งวิธีการสร้าง network ตรงนี้เนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยนำเงินของเราไปไปลงทุนเองเลย
อื
ไปลงทุนในกองเขานะครับ
ม ค่ะ
การที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยเรื่องของ bargaining power อำนาจในการต่อรอง
ค่ะ
กับผู้จัดการกองทุนมันก็จะมีสูงถูกไหมครับเขาก็จะสามารถที่จะเปิดดีลดีๆที่เขาไปเจอมาเนี่ยทั้งที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะครับให้กับทางเราได้
อืม
เราก็จะมี access
ค่ะ
สามารถเข้าถึงตัวที่เป็น top ของพีระมิดตรงนั้นได้
อ๋อ
ครับ
เข้าใจแล้ว เราก็ให้เขาเนี่ยเป็นใบเบิกทางเราก่อน แล้วก็ทำหน้าที่เหมือนสกรีนให้เราด้วยในระดับหนึ่งด้วย
ถูกครับมีบางดีลที่เขาเนี่ยกองทุนเหล่านี้ได้ลงไปแล้วอาจจะเป็นในรอบรอบแรกๆนะครับถัดมาบริษัทเหล่านั้นเติบโตขึ้นแล้วทำการระดมทุนในรอบถัดมา
ค่ะ อืม
เขามาถามเราว่าเราสนใจที่จะลงทุนด้วยไหม
อืม ค่ะ มันก็เป็นการเติบโตอีกซีรีส์หนึ่ง
ถูกต้องครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเองเนี่ยมันเป็นการที่เราเองได้รับความมั่นใจจากทางฝั่งของเพื่อนๆเราที่เป็นผู้บริหารจัดการกองทุนเพราะเขาเองก็ได้ลงทุนไปแล้วเหมือนกัน
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ เอ๊ะ แล้วพอเราลงไป เอ่อ คือ คือแน่นอนอะธุรกิจเหล่านี้ คืออย่างที่บอกว่า Tier หนึ่ง เลย ก็คือมั่นใจได้ เรื่องของราคามันก็ไม่ได้เกินมูลค่าไปแล้วเหรอคะ เราก็ต้องยอมลงในราคาที่มันแพงแล้ว
ครับตรงกันข้ามครับการที่เรามี network แล้วสามารถจะเข้าไปถึง tier หนึ่งตรงนี้ได้เนี่ยมันมีความเป็น
อืม
Special Deal ตรงนี้เนี่ยอยู่
อืม อ๋อโอเค
เนื่องจากมันไม่ได้เปิด to public หรือว่าเปิดเป็นสู่สาธารณะ
อะฮะ
นะครับ
อา ก็คือพูดง่าย ๆ คือเราก็เป็นน้ำหนึ่งอะที่เข้าไป น้ำแรกที่เข้าไปใช่ไหมคะ พอเรา
เคียงบ่าเคียงไหล่กับคนที่เป็นพวก
อา
top institutional investor ตรงนี้ครับ
ค่ะ ราคามันก็จะอีกราคาหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็เติบโตมาด้วยกัน
ถูกต้องครับ
ค่ะ ปีที่แล้วที่เราได้ผลตอบแทนสูงขนาดเนี้ย เป็นเพราะกลยุทธ์นี้เปล่าคะคุณน้ำ
ก็ส่วนหนึ่งก็ใช่นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเป็นอย่างที่นำเสนอไปมันก็เป็น
ค่ะ อืม
way ที่เราประเมินคัดเลือก แล้วก็แล้วก็ลงทุน
ค่ะ อืม
ถ้าจะยกตัวอย่างอย่างที่คุณหนุ่มบอกเนี่ยเอ่อเราก็อาจจะดูว่าเป็น fund เล็ก ๆ แหละ แต่ว่า กลุ่ม investor ที่ลงทุนกับดีลที่ลงทุนเนี่ยก็มี big name ทั้งนั้นแหละครับ Morgan Stanley Goldman Google American Express พี่ name ได้เลยก็คือ big global investor เนี่ยก็อยู่ใน cap table ที่เราลงทุนด้วย เราก็อาจจะดูเป็น name เล็ก ๆ แต่ว่ามันก็สะท้อนว่าเราสามารถเข้าถึง ecosystem ของดีลดีๆ ที่เป็นที่เป็น
อืม
first tier deal ได้
ที่กลุ่มเหล่านั้นเขาลงทุน เราก็ลงทุนได้เหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ อันนึงก็อย่างที่พี่หนุ่มบอกก็คือเราเองก็สร้าง
ค่ะ
ecosystem ให้มันแข็งแรงโดยการ เอ้ย เราต้องมี skin in the game ในนั้นด้วย เราก็ควักเงินพวกเราเนี่ยไปเป็นนักลงทุนของกองทุนอื่น
อืม
กองทุนดัง ๆ ที่อยู่ในอีกซีกโลกหนึ่งเราก็เป็นลูกค้าเขา มันก็เลยทำให้เราได้เห็น deal pipeline ดีๆ ที่ที่กองทุนพวกนั้นเข้าถึง ซึ่ง
อืม
หลาย ๆ ครั้งพอมันเป็น
ค่ะ
พอเราได้แทรกตัวเข้าไปอยู่ใน ecosystem ของของ inner circle ของพวก big name เนี่ย เราก็จะเห็นดีลดี ๆ ที่
อ๋อ
หลาย ๆ ครั้งแล้วฝั่งเอเชียอาจจะเข้าไม่ถึงหรือว่า
ค่ะ อะฮะ
มีแค่ไม่กี่กองทุนฝั่งเอเชียที่สามารถเข้าถึงได้
อ๋อ
อะไรเงี้ย
โอ้ ก็น่าสนใจนะ มันเหมือนทำให้เราเนี่ยเปิดเข้าไปแล้วเห็นถัง
ใช่ ใช่ๆเข้าไปอยู่เป็นอยู่ในกลุ่มเขา <chuckles> ใช่ๆ
<chuckles> เห็นตะกร้าเลยนะคะ ตะกร้าที่จะลงทุน ใช่ไหมคะ แล้วก็สามารถที่จะ pick up ขึ้นมาได้เลยว่า
ใช่
เราสนใจที่เราอยากจะลงลึกในใน
ใช่ครับใช่ครับ
คืออาจจะเป็น due diligence แล้วอาจจะไม่ชอบก็ออกมาก่อนได้
ถูกต้องถูกต้องก็เป็นเรื่องปกติใช่ๆๆใช่แต่อย่างน้อยเราเราสามารถ
ก็ไม่เป็นไร ใช่ไหมคะอันนี้เขาก็เปิดให้อยู่แล้ว
access เข้าหา pipeline ที่
ค่ะ
ที่ดีแหละถ้าพูดง่ายๆแล้วเราก็ใช้ศักยภาพของเราในการประเมินว่าเราอยากจะลงทุนในธุรกิจไหน
อืม ค่ะ อ๋อ คุณน้ำแล้วตอนนี้ เอ ยู เอ็ม เท่าไรคะ สินทรัพย์ที่บริหารอยู่
สินทรัพย์ที่ที่เป็น committed ก็ก็หลายพันอยู่นะครับ แต่ว่าเรายัง capital call ไม่ถึง
อ๋อ
เพราะว่าแน่นอนว่าเราก็คัดเลือกค่อนข้างจะเยอะ อย่างปีแรกเราก็ลงทุนไปแค่
อืม
สี่ อัน แน่นอนว่าทุกกองพูดเหมือนกันหมดแหละครับ deal flow โอ๊ยปีหนึ่งเราดูเป็นร้อยกอง ดูเป็นร้อยดีล
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าร้อยดีลนั้นนะมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน มันก็ subjective เนาะ
อืม
เราเองก็ก็คัดสรรค่อนข้างจะ strict ในปีแรกเราก็เลยลงไปแค่ สี่แต่อย่างที่บอกพี่เนาไปคือเเราไม่หมายเป็นกองทุนที่
อืม
concentrate เพราะว่าถ้าเกิดเราดูกองทุนทั่วโลกเนี่ยทุกๆกองหรือเกือบทุกกองทั่วโลกที่ที่ outperform เนี่ย character เขาจะ concentrate ทั้งนั้น เขาจะ diversify ถือจำนวนสินทรัพย์แค่เพื่อให้กระจายความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสม
อืม ค่ะ
ใช่ไหมครับ financial theory บอกว่าเอ้ยถ้าอยู่ถือพอร์ตหุ้นอะ ถึง สิบห้า ตัวอยู่ diversify ได้ไม่ต่างจากถือพอร์ตหุ้น สองร้อย ตัว
อืม
diversification มันใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ขอแค่มันมี balance ของ สิบห้า ตัวนั้นให้เหมาะสม เราก็ aim พอร์ตของเราว่าเราคงถือแค่ประมาณนั่นแหละ สิบห้า ตัว ยี่สิบ ตัว
ค่ะ
อันที่ หนึ่ง เรา diversify อย่างเหมาะสม แต่อันที่ สอง คือจำนวนมันกำลังพอดีพอเหมาะพอเจาะกับทีมงานที่เราสามารถมีเวลาในการลงลึกถึง operating ของเขา
อ๋อเข้าใจแล้ว
เราไม่สามารถ ถือหุ้น ห้าสิบ ตัวแล้วลงลึกได้ทุก
อะฮะ
ห้าสิบ ตัว
เออ
เราเราเรามี man hour ที่ลงลึกได้ได้จำกัดเพราะนั้นเราก็จะ
อืม
balance ว่า
<coughs>
จำนวนพอร์ตจำนวนบริษัทเราจะมีกี่อัน ที่มันจะ
อืม
enhance return ที่สุด แล้วก็ manage ความเสี่ยงได้ดีที่สุด
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ